โอเคค่ะ ก็น้ำหนักเทาต่อนะคะ น้ำหนักเทา ลงไปเรื่อยๆ ลงน้ำหนักเทาต่อไป โอเค เราได้น้ำหนักเทาแล้ว แต่ว่าเส้นที่เราแบ่งช่องของน้ำหนักไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่นะคะ ทีนี้ ลองมาดูตรงนี้มาสู่น้ำหนักขาวเนี่ย มันจะมีรอยต่อตรงนี้เนาะ รอยต่อขาวไปดำเนี่ย มันจะไม่ได้แบบตัดชึบชึบแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเราทำให้มันเกลี่ยเข้าหากันด้วยน้ำหนักมือที่อ่อนๆค่ะ ทำให้มันเกลี่ยเข้าหากัน ก็คือง่ายๆคือให้เส้นมันหายไปเนาะ เส้นมันหายไป ด้วยน้ำหนักมืออ่อนๆเนาะ ด้วยน้ำหนักมืออ่อนๆ ใส่น้ำหนักอ่อนลงไปปั๊บ แล้วก็ใส่น้ำหนักเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง คือทุกอย่างอยู่ที่น้ำหนักมือเราหมดเลยค่ะ น้ำหนักมือเราว่าเราจะลงเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเริ่มแบบอันนี้ขึ้นเนาะ ส่วนตรงที่เกินมา เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ใช้น้ำหนักเข้มขึ้นมานิดนึง เป็นตัวเชื่อม ส่วนตัวที่เกินมาคือตรงนี้พวกเนี้ยให้ใช้ยางลบได้ ยางลบ สะกิด เขาเรียกว่าสะกิดนะคะ สะกิดได้ นี่มันก็จะคมขึ้น ชัดขึ้น โอเค นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันน้ำหนักที่2 คือน้ำหนักดำ เอาดำสุดนะคะ ดำสุดก็คือจากตรงนี้โค้งมาข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่เราล่างไว้เนาะ ล่างไว้เนาะ ทีนี้มันจะไม่ได้ดำเป็นเส้นใหญ่ๆเนาะ มันจะมีตรงนี้เป็นน้ำหนักกลางอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะคัดข้างล่างก่อนนะคะ คัดน้ำหนักข้างล่างก่อนตรงนี้เนาะ ตามแบบนะคะ ตามแบบเลย นี่ จริงๆมันก็จะไปตามแปลนของแก้วอะค่ะ ตามความโค้งของแก้ว โอเค เราได้เส้นแล้ว หลังจากนั้นเราลงน้ำหนักเข้มสุด เข้มสุดก็คือตามที่เราทำไว้ นี่ ให้หนูเสริมนิดนึงก็คือเวลาที่ เริ่มการ drawing อะค่ะ มันจะเริ่มมีดำๆตรงนี้เนาะ ติดที่มือเรา เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีเราหากระดาษเศษอะค่ะ มาลองที่มือที่แขน เนาะ กระดาษเศษมาลองที่แขนเราแบบนี้ เพื่อให้งานเรามันไม่เปื้อนไปเรื่อยเนาะ ก็จะลองที่แขนเราแบบนี้ นอกนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ระบาย ลงไป หูไว้ก่อนนะคะ เราจะทำทีหลัง โอเค เปิดดูได้ว่าน้ำหนักโอเคไหม ถ้าโอเคก็ไปต่อ ตามช่องที่เราขีดไว้นะคะ ตรงเกินยังลบได้ เพื่อความละเอียดสวยงาม ตรงที่มันเป็น เกินออกมา ไปต่อ วิธีการก็คือหนูจะนอน ดินสอนะคะ ให้มันเกิดเป็นเฉดสีแบบนี้ แล้วพอมันเริ่มทู่แล้วก็หมุน ดินสอไปเรื่อยๆ หมุนดินสอไปเรื่อยๆ หามุม ที่มัน อันเนี้ยมันหนูระบายตรงทู่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้มเนาะ แต่พอหนูหมุนดินสอปั๊บ มันจะได้น้ำหนักที่เข้มขึ้น ได้ เพราะมันแหลม นะคะ หมุนหามุมได้ เป็นเทคนิคการใช้ดินสอ ประมาณนี้ ตรงที่มันเป็นโค้งเนี่ย เราหันดินสอเก็บได้นะคะ หันแบบเก็บเข้าไปได้แบบนี้ได้ ทีนี้เรามาเชื่อมเขาหน่อยค่ะ เชื่อมน้ำหนักเข้มสุดไปหากลางเนี่ย เนาะ ด้วยน้ำหนักมืออ่อนลงจากเข้มเมื่อตะกี้ นี่ เชื่อมเขาหน่อย เชื่อมรอบที่1นะคะ เชื่อมตามแปลนด้วยนะคะ แบบว่า นี่ไหม มันเห็นมันโค้งตรงนี้แล้วก็โค้งตาม ไม่ใช่แบบว่าเชื่อมสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ เชื่อมตามแปลนเขาไป มันเป็นชั้นไม่เป็นไรเราไว้ก่อน เชื่อมตามแปลนเข้าไป ตรงนี้จะมีเข้มๆด้วยนะคะ นิดหนึ่ง เส้นๆเล็กๆ ด้วยน้ำหนักกลาง กลางเมื่อกี้เลย มาต่อขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ โอเค แล้วก็มาเชื่อมต่อ เชื่อมตรงรอยต่อ เราจะระบายทับรอยต่อนั้นนะคะ ด้วยน้ำหนักกลางของทั้งสองน้ำหนัก จะระบายทับรอยต่อนั้น ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาพอสมควร ใช้หันดินสอได้ นี่มันก็จะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแต่ไล่น้ำหนักสีนะคะ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแต่ไล่น้ำหนัก โอเค ทีนี้เราหันดินสอตามรูปทรงของแก้วได้เลย แล้วก็ระบายขึ้นไปแบบนี้ อันนี้หนูกดเข้ม แล้วก็ปล่อยมือออกเรื่อยๆ ปล่อยมือออกเรื่อยๆ ปล่อยมือออกเรื่อยๆค่ะ นี่มันก็จะเกิดน้ำหนักแบบนี้ ทำเหมือนเดิม ตามความโค้ง เข้ม ปล่อยมือออกเรื่อยๆ ปล่อยมือออกเรื่อยๆ แบบนี้ ไปเรื่อยๆ เข้ม ปล่อยมือออก ปล่อยมือออกเรื่อยๆ นี่ มันก็จะทำให้เส้นหายไปเนาะ เข้ม ปล่อยมือออกเรื่อยๆ ปล่อยมือออกเรื่อยๆ นี่ ตามเส้นที่เราลากไว้ด้วยนะคะ เราจะไม่ออกไปนอกเส้น เพราะจะทำให้แปลนมันผิดเนาะ จะทำให้แปลนของแก้วมันผิด โอเค นี้ก็ไปต่อ โอเคค่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ จากรูปทีนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะมีความเข้มนิดหนึ่ง ความเข้มนิดหนึ่ง ตรงนี้จะอ่อนกว่าตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราใส่น้ำหนักนี้เข้าไปด้วย นิดหนึ่ง นะคะ เราสังเกตเห็นอะไรอ่ะ เราทำได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าไปวาดรูปอื่นก็ตาม อย่างเช่นรูปขวด รูปแจกันอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเห็นน้ำหนักตรงไหนเราใส่ลงได้เลยค่ะ ไม่ได้มีทฤษฎี แต่ว่าเราสังเกตจากสิ่งที่เห็นจริงๆ แล้วทำได้เลย นี่ พอมันเป็นน้ำหนักตรงนี้ขึ้นมาแล้ว หนูก็เชื่อม น้ำหนักไปหาบ้านข้างๆเขา เป็นหาน้ำหนักข้างๆ ให้มันดูเป็นแก้วเดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนน้ำหนัก โอเค ทีนี้ตรงนี้บนในขาวเนี่ย มันก็ยังจะมีขาวมาก ขาวน้อย อันนี้ขาวมาก ขอบๆนี่ขาวน้อย เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ อ่อนที่สุดเลยค่ะ อ่อนที่สุดเลย อ่อนๆลงไปเลย อ่อนๆอ่อนๆ เหลือเว้นไว้ตรงกลางไว้ เพราะมันเป็นจุดที่ขาวมาก เนาะ นี่ ถึงบอกว่ายิ่งสังเกตมากก็ยิ่งจะเห็นรายละเอียดน้ำหนักมาก เนาะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้รู้สึกว่ามันยังไม่ดำเนาะ ก็ใส่ได้ค่ะเนี่ย มันจะมีดำๆแหลมๆอยู่ตรงนี้นิดนึง ดำๆแหลมๆอยู่ตรงนี้นิดนึง เพื่อให้แก้วมันดูโค้ง เราก็ใส่ตามเขาไปเลย แต่ตามธรรมชาติมัน แสงเงาธรรมชาติมัน เนาะ โอเค หลังจากนั้น ตรงฐานวางแก้วนะคะ จะมีแสงลอดๆ โดนๆอยู่นิดนึง ตรงนี้เราวาดเอาเลยค่ะ วาดเป็นช่องตรงนี้ไว้ 1ช่องเนี่ย ก็คือช่องนี้ อันนี้ช่องที่2ก็วาดไว้ หลังจากนั้นเราลงน้ำหนักไปเลย โดยเว้นตรงที่เรา จำกัดพื้นที่เขาไว้เนาะ เราลงน้ำหนักเข้มไปเลย นะคะ โดยที่ข้างล่างสุดเนี่ย ที่โดนพื้นเนี่ย มันไม่โดนแสงอะไรสักนิดเดียวอ่ะ มันเข้มสุดอยู่แล้วเนาะ ก็ไล่ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมเว้นช่องที่เรา เว้นไว้ที่มันกระทบแสงเยอะที่สุด นี่ เส้นนี้มันจะลึกเข้าไปเนาะ ตรงนี้เป็นตรงเชื่อมแก้วกับก้นแก้วค่ะ มันก็มืดมาก มันมืดมาก มันไม่โดนแสงเลย เพราะฉะนั้นต้องเป็นน้ำหนักที่เข้มที่สุด ก็ขีดลงไปเลยค่ะ ลงน้ำหนักลงไป ส่วนทางนี้ข้างล่างนี้ก็เหมือนกัน เข้มมาก โอเค ถ้าตรงขาวไม่ขาวพอ ใช้ยางลบนี้สะกิดได้ ถ้ามียางลบอื่น ที่เป็นแบบทั่วไปใช้ได้นะคะ ใช้ได้ สะกิดลงไป ปึ๊บ แบบนี้ นี่ มันก็จะขาวเลยทีนี้ ตรงนี้ก็สะกิดได้นะ โอเค ก็จะเห็นเลยว่ามันขาว โอเค อันนี้เรายังไม่เสร็จนะคะ เราจะมาลงที่หูแก้วก่อน ค่อยจะมาดูว่าภาพรวมมันโอเคหรือยัง แสงเงาได้หรือยังนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูที่หูแก้ว เราจะเว้น เราจะกำหนดขอบเขตของแสงเลย โดยการวาดเนาะ อย่างเช่นมันมีตรงนี้ มีตรงนี้เราก็วาดลงไปเลยค่ะ วาดลงไปเลยเนาะ ว่านี่คือช่องของแสงที่เราจะเหลือไว้ เราจะไม่ลงสีตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆสังเกตไป เจอตรงไหนก็วาดไป มันก็จะกลายเป็นแปลนของแก้วไปด้วยค่ะ แสงเงามันจะทำให้เกิดแปลนของแก้วไปด้วยเนาะ โอเค ให้เราเข้าใจเนาะว่าเราจะเว้นตรงไหนไว้ แล้วหลังจากนั้น ภายนอกเส้นที่เราขอบเขตไว้ให้ลงน้ำหนักกลางไปเลยค่ะทั้งหมด ลงน้ำหนักกลางไปเลยทั้งหมด ทีนี้สังเกตว่าพอมันเป็นฝั่งเนี้ย หนูจะไม่กลับมาเฉียงทางนี้เพื่อให้ทิศทางของการระบายของหนูเนี่ย มันไปทางเดียวกันหมดเนาะ มันก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่ทำให้งานมันดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ ให้ไปทางเดียวกันหมด ต่อให้มันจะแบบระบายยากเนี่ย มันก็จะทำไป เพื่อให้งานมันไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถามว่าตะแคงได้ไหมได้ แล้วแต่ความชอบอย่างนี้แล้วกันค่ะ นี่เราก็จะขยับมาช่วยแบบนี้ช่วยนิดนึง มือนึงเนี่ยจะจับกระดาษรองมือไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่รองเนี่ยมือจะเปื้อนแล้วค่ะ เริ่มเปื้อนละ อันนี้น้ำหนัก โอเค น้ำหนักกลางนะคะ น้ำหนักกลาง ไม่ต้องกดมาก นี่ ได้กลางปั๊บ เราจะมาดูว่าตรงไหนเข้มทีนี้ ตรงเข้มก็คือส่วนที่มันจะโค้งกลับไปข้างหลังเนี่ย ก็คือตรงขอบมันนั่นเองนะคะ ตรงขอบของทั้งสองข้างเนี่ยจะเข้ม แต่จะเข้มเท่ากันไม่หมด อย่างเช่นข้างบนเนี่ยมันโดนแสงก็จะไม่เข้มมาก ตัวที่ไม่โดนแสงเลยตรงนี้ก็เข้มสุด ตรงนี้ก็จะเข้มมากหน่อยอะไรแบบนี้ ลองสังเกตดูจากต้นแบบได้เลยนะคะ แต่ก็คือรวมๆก็คือตัวตรงที่เข้มก็คือตรงที่จะโค้งเนี่ย จะโค้งเข้าด้านหลังเนี่ย ตรงเส้นที่จะโค้งเข้าด้านหลังคือเส้นขอบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย นี่ เหมือนเดิม กดเข้มแล้วก็ปล่อยมืออ่อนลงไล่เข้าไปข้างใน นี่ จะดูลึกเข้าไป ปล่อย กดเข้มแล้วก็ปล่อยนะคะ จะไม่ใช่เข้มตลอด ฝั่งข้างนอกเหมือนกัน โอเค กดเข้มจากข้างนอก แล้วก็ปล่อยมืออ่อนๆ กดเข้มแล้วค่อยๆปล่อยมืออ่อนๆ นี่ ตรงขาวปล่อยขาวเลย โอเค แล้วก็มาดูภาพรวมว่าขาวเท่ากันดำเท่ากันไหมนะคะ โอเค ถ้าถือว่าโอเคแล้วก็ ถ้าน้ำหนักของแก้วกับหูโอเคแล้วก็ จบงานได้เลยโดยการที่เราเช็คขอบที่เราระบายเกินออกไปเนี่ย มันทำให้แปลนภาพมันเปลี่ยนไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บรายละเอียด ถ้าเกินให้ลบออก อย่าแบบว่า อย่าระบายออกไปเพิ่มอ่ะ มันทำให้เบี้ยวไปเลยค่ะ ถ้าเกินให้ลบออกเลยเนาะ อย่างเช่นตรงนี้มันเกินเนาะ ลบออกเลยค่ะ ถ้าตรงนี้มันเกินออกมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าหนูไประบายทับเนี่ย แปลนแก้วจะเปลี่ยนทันที เพราะนั้นใช้วิธีการลบดีกว่าวิธีการเติม ถ้ามันเกินออกมาจากเส้นที่เราร่างนะคะ ตรงไหนเกินอีกเนี่ย ถ้าหนูระบายออกมาเนี่ย ก็คือแปลนเปลี่ยนแล้ว เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเขาจะ เติมออกไปแบบระบายเกินแล้วกูเติมออกไปเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้แปลนมันผิดเนาะ แปลนมันไม่ถูก โอเค เก็บอีกนิดนึง ตัวนี้เข้มมาก แล้วก็ใส่เข้มให้เท่า ตรงไหนที่ควรจะเข้ม ทีนี้มาดู ในแก้วเนาะ มันจะมีเส้นขอบตรงนี้ด้วยนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ตรงนี้จะไม่เห็นแล้ว ตรงนี้จะเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแบบนี้ ใส่ตามเขาด้วยค่ะ ใส่ตามเขาด้วย ไม่ใหญ่นะคะ ปากแก้วไม่ใหญ่ เป็นน้ำหนักเทา เป็นน้ำหนักเทาค่ะ โอเค หลังจากนั้น ก็ จะมาดูกัน ในแก้วเนี่ย มันจะมีตรงนี้เข้มค่ะ ถ้าดูสังเกตดูดีๆ ตรงนี้จะเข้มกว่าตรงนี้ เนี่ย ข้างในพื้นที่ขาวตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นขาวที่ เข้มขึ้นมานิดนึง ตรงนี้จะขาวมาก เพราะว่าตรงนี้โดนแสงเยอะ เพราะฉะนั้นทำเหมือนเขาค่ะ โดนน้ำหนักมือที่อ่อนกว่าในแก้วนี่อีกนะ เพราะว่าพื้นมันเป็นขาว ใช่ไหมคะ อ่อนแบบสุดๆเลย แบบแทบจะ โอ้โห ขีดเลย แต่ว่า ทำไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดมิติมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ทำให้เกิดมิติมากขึ้น ตามแบบที่เราเห็นเลยค่ะ ว่ามันถึงตรงไหน มันจะถึงประมาณตรงกลางๆแก้วเนาะ ประมาณนี้ ส่วนข้างในนี้มันจะลึกเนาะ มันจะลึกเข้าไปก็แสดงความลึกเขาหน่อย นี่ค่ะ นี่ มันจะดูแบบแก้วที่ลึกจริงๆ ลึกลงไปข้างในแก้ว โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เก็บรายละเอียดค่ะ ลบส่วนที่ มันไม่สวยงาม ลบออกไป โอเค ประมาณนี้ค่ะ จะได้แก้ว ขึ้นมา1ใบ นะคะ แล้วก็วิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะเช็คว่ามันได้ไหม ให้เอางานออกมาไกลๆค่ะ ให้เอางานออกไปไกลๆ แล้วก็ยืนดูก็ได้ เรายืนดูว่าแบบ เอ้ย มันแสงเงาโอเคไหม ตรงไหนมันเข้มไป ตรงไหนมันอ่อนไป ทีนี้ถ้าเรายืนดูแล้ว เอ้ย มันแปลกๆ เราเอาจากสิ่งที่เราดูไกลๆอะค่ะ ดูจากภาพรวมอะ มา ปรับแต่งตัวไหนที่มันขาดหายเนาะ ปรับแต่งตัวไหนที่มันขาดหาย ให้มันดูเป็นแปลนมากขึ้น เอ้ย ตรงนี้ดูไกลๆแล้วแอบโค้ง แอบเบี้ยว แล้วก็เติม เราอาจจะลบเยอะไปอะไรเงี้ย นะ ตัวนี้รู้สึกว่าพอมาดูด้านบนแล้วขาวไปนะคะ ขาวไปแล้วก็ใส่น้ำหนักอ่อนลงไป นี่ แล้วค่อยใช้ยางลบสะกิดค่ะ มันจะไม่ได้ขาวไปหมดก็สะกิดนิดเดียว ฟึบ นี่ ยางลบช่วยได้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์การวาดรูปอย่างหนึ่ง เป็นอุปกรณ์การสร้างงานศิลปะอย่างหนึ่ง เนาะ นี่ โอเค ข้างบน ตรงนี้ เราก็จะไม่มองข้ามเพราะว่ามันทำให้แก้วดูลึก ทีนี้ ถ้าเราดูในรายละเอียดจริงๆเข้าไปอีกนะคะ ของภาพตัวอย่างเนี่ย แก้วเนี่ยมันจะมีความหนา สิ่งที่ทำให้เห็นความหนาคือตรงนี้มันจะมีความสว่างมากๆเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมีความเข้มมากๆเหมือนจะลึกเข้าไปข้างใน ตรงนี้มันโดนแสงสว่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นส่วนนี้ลองใช้ยางลบสะกิดนะคะ ส่วนนี้ใช้ยางลบสะกิด ยางลบที่มีปลายแหลมเนาะ เพราะว่ามันจะเกิดเส้นเนาะ นี่ ใหญ่ไปเนาะ ใหญ่ไปแล้วก็เติมเข้าไป ประมาณนี้นะคะ ส่วนฝั่งอีกฝั่งนึงจะเข้ม ก็ไล่มา จะมีขอบเข้มๆนะคะ แต่ในความเข้มก็ยังมีแสงนิดนึง ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นนะคะ โอเค ประมาณนี้ จะได้แก้วแบบสมบูรณ์นะคะ แบบ drawing สมบูรณ์ โอเค นี่ค่ะ นี่คือแก้วจากน้ำหนัก 3 น้ำหนักเนาะ 3 น้ำหนักที่เราเรียนไปเนาะ แต่จริงๆแล้ว 3 น้ำหนักมันซ่อนอยู่ด้วยความน้ำหนักดำ น้ำหนักเทาเข้มมากๆ เทาเข้มกลางๆ เทาเข้มอ่อนๆ มาที่เทา ก่อนที่จะเป็นขาวก็เป็นเทากำลังเทากำลังจะขาว เทาขาวกลางๆ อะไรเงี้ยค่ะ ภายในนี้มันจะประกอบด้วยเฉดมากมายเนาะ ก็ทีนี้พอเรามาวางเป็นในวัตถุมันก็จะเกิดเฉดต่างๆ จาก 3 น้ำหนักนี้ในนี้เลยค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ทำไม่ได้หรือว่าสงสัยอะไรก็ให้ถามในไลน์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ